ไอ้เหี้ย
หลอนหลอนแล้ว
ผมผมเต้นเต้นไป
ดีดีอะ
โรยการ
ได้ยินได้ยิน
จะเล่นแบบพิวๆล่ะ กายไว้กูกาย
อะไรไอเนสอะไอเนสอะ
วิ่งอ่ะตกแล้ว
อ้าวโดนใครวะเออ
หมอไง
อยู่ดีๆหัวก็แตกเลยนะครับ
สนไม่ออก
โอ้กูอัดกูอัดตัวเขายับเลยว่ะขอโทษ
ปัญญาปัญญา
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาเองเขาเขาเขานี่อยู่
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยโดนตัว
แต่เขาปั๊มยาอยู่
วิ่งครับ
มันดีรอเลยล่ะ
เฮ้ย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  ตัวตัวหนึ่ง
ตัวจริง
หมดแตกหมดเลยนะ บอกแล้วเหี้ยเปลี่ยนจากนี้ไม่กลัวอะไรอะไรคนที่เกิด
โอ้ยเหี้ย
สู้กัน
โอ้โดนโดนเหี้ยหมวกแตกเลย
เรื่อง
นะ สามหนึ่งก็เอาแล้วนะเว้ย ตามกูเฉยเลยกูตามไม่ตามพวก
โอ้โหบนหัวไอ้เหี้ย
เอาหลัง
วัดวัดตัวสองตัวขอโทษ
โอ้โห
เฮียหนึ่งสามปะเนี่ยเฮียหนึ่งเก็บสามเลยปะเนี่ย
หัวสองอ่ะ
ยิงเอาเรื่องจัด
ตามวิ่งตามก็เสียเปรียบนะเว้ย
ตัวไม่ติดไอ้วะ
ไอ้ครับ
เล่นลูกซอง
ไอ้บอลไม่ติดเนี่ย
รู้สึกว่าไม่ค่อยติดเลยว่ะ
Double kill.
หลังปะ
Triple kill.
เหี้ยเฟี้ยวจัด ตัวเขา
ไม่เอาลูกสองอีกเนาะ
เออเล่นลูกซองไปเลย เอ
Triple
อ
โอ้ยเย็นเลย
วัด
ตามเจ็บทิพย์
วัดตัว วัดตัวก็ตายเหี้ย
ไอ้ตามมีลูกซองวะ
จะเปิดโคโน่ว่ะเป็นไงกันวะเนี่ย
First blood.
เฮ้ยเมาส์หลอน เจ็บนะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้กลัวกูไม่เล่นลูกสองอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เว้ยเหี้ยกูโดน
โอ้ แม่งหันไม่ถูก
ตกหลอนตกหลอน
ปีเนี่ยตัวนี้โคตรโหดเลยนิ้วตัวแน่ตัวดำเนี่ย
Double kill.
โหดสุดเลยโหดสุดแล้วตัวดำเนี่ยโหดสุดแล้ว
กูหลอนเมาส์กูหลอน
Kill.
สัตว์ตัวท้าย ไม่เขาอ่านหัวเขาอ่านหัวเว้ยแต่นัดสุดท้ายน่าจะโดนตัว
มันน่าจะมีนัดหนึ่งโดนตัวเมื่อกี้นะ
ใช่ ไม่งั้นเลือดไม่รู้ขนาดอะไรที่เลือดเต็มอ่ะ
ใช่
แต่กูก็เล่นแต่ระยะไกลไอ้เหี้ย
ดูดู
อ้าวเรียบร้อยหัวแดนเลย
สวย
โอ้โหโอ้
บอกไม่ได้เฮ้ยเขาขังกูเพื่อนก็ไม่ได้
เอาล่วงอีกหนึ่ง
First blood.
ข้างล่าง
โอ้ยเหี้ยหัวไปโยกเลย
ใครลาโลกอ่ะ
อ้าว
โอ้โห ร้อยอยู่เลย
ยิงเขาตายเหรออ้าวเหี้ย
เพื่อนในการโคตรแบกอ่ะ กลาง
โอ้โหเฮ้ยเกือบเลย
โอ้ยนี่ไอ้นี่ตัว
เข้ากลางลงเลยแล้วกันเนี่ยนะ
ไอ้ตัวไอ้เหี้ย
ใครบ้างวะ <laughs> โอ้โห
First blood.
กายกรรม กายเดินไปกองกันอยู่ ดี
โอ้โห
นี้ดีกว่า อ๋อ
ถามบอกบอกทำไมอ๋อวิเคราะห์ด้านหลัง
น่ะเรียบร้อยเข้าที่เดิมเออ
ง้อตายกว่า
บางเสียชีวิตงงอีก
เว้ยเหี้ยกูกูงงไอ้เหี้ยกู
งงก็ต่างเข้า
เออ
งงเฉย
กูล้นใหญ่ แต่ถ้าก็มีกระสุนปลิวมาไอ้เหี้ย
ไปด้านหลังเขา
ที่หลังเข้าไอ้เหี้ยหลังเข้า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 
ใครกูมาเล่นหลังคนเดียวไม่ได้
โอ้ย
ดวงสองเลย
สามสวย
First blood.
ต้องการเก็บของกันเว้ยหนึ่งสามตัวโทษแล้วกัน
กระสุนไม่ออกอีกอะ
ต่างคน หรือต่างคนต่างอัดตัวบอกเลยไอ้เหี้ย
กี่ล้อนะ
อ๋อของใครเนี่ย
Triple kill.
ล่วงเลย
โดนหัวนะเว้ยเมื่อกี้นะ ไอ้มาเรามาทำอะไรวะเล่น
เออเราเรามาวิ่งเล่นไอ้เหี้ย
โคจริงจังชิบหายกันในเกมเนี่ย
ไง ลอง สับกระโดด
ปืนใหม่แม่งยิงไม่น่าดูเลยอ่ะ
เฮ็ดปืนอะไรวะ
มันนึกว่าปืนไอ้ไอ้ยิงตุ๊กตาเลยอ่ะ
<laughs> ปืนยิงตุ๊กตา <laughs> เออมันอาจจะเป็นปืนยิงตุ๊กตาก็ได้
แปะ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 
ใช่ โมเมนต์ ตึงตึง นี่
ตายฟาวเลยเลยก็จะตัดตัว
อะไรวะคนที่ชอบอัดตัว
โอ้ยหมวกบิน หมวกบินนะเพื่อน
ไม่ไหวเนาะ
กูจะดูมึงเอามึงแตกแล้วเหรอยังยังยัง
ไม่ตาย
ไอ้กายแม่งแบกอันเนี้ยอะไรเนี้ย
วู้
ตามเขาไอ้กายเขาปักไอ้บอล
อ้าว
ไอ้กูขอใจเงียบเงียบเงียบหน่อย
ล่วง
ขอปิดไม้แป๊บนึงแล้วไปฟัง
Double kill.
เออ สวย
โอ้โหสกอร์ไม่ใช่เมื่อกี้เลยว่ะ
เออทำไมนำยับยับเลยวะทำไงดีอ่ะ
เมื่อกี้เขาขับไปย้อนเลยยังไม่ถอดเคสออกเลย
เขิน ต้องอ่อนให้เขาบ้างนี่อ่ะ เฮ้ย
แล้วผมเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย ไม่ตายแก้ว
เฮ้ย
โดนหัวแต่ไม่ตาย
โอ้ยเหี้ย
First blood.
เฮ้ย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 เกินไปนะบางทีอะ
อะไรเพื่อน
แม่งขังกูแล้วก็ยิงกูอะเอาพันยาอยู่อะ โคตรเถื่อนนะโคตรเถื่อน เอาใส่ก็ได้เดี๋ยวจะตาย เดี๋ยวจะเต้นไต่ให้ดู ตาต่อไปอ่ะ นี่ไงแม่งอัดตัวคนเนี้ย
ตัวกูชิบเป่งเลย
ไม่โอ้โหเรียบร้อยเลยกาจะชมแล้วแหละเออเออสวยกาย เยสสี่หนึ่งสี่หนึ่ง เยสสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ฟ้าไม่กายตัวตึงว่ะจี
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เฮ้ย
ตาย
ล้ม
ตรงจัด
คือ มาดิ
มาดิ
แต่ว่าเพื่อน
ช่วยกายดีกว่า กูก็จะโดนนะเพื่อน
กดยิงไม่ค่อยติดหรอก
เออ
เจอใคร
เอาตี
ว่าแล้วทำไมแหละไอ้สัตว์แบตจะหมดไอ้เหี้ย
ติดติด
พี่กูโดนตัวเยอะ
เออโอ้ตั้งไอวอลไม่ทัน ร้อยตาย
มดแตกเลยครับเกาะปิวไปแล้ว
Double kill.
โอ้โห
Triple kill.
เสร็จสักเกาะแหลกเลยฟ้าเมื่อกี้นะ
เรียบร้อย
เห็นได้เห็นได้
เกาะสาม
เฮ้ยเราจะให้สกอร์ใกล้เราไม่ได้
ไอ้แค่ละก่อนเดี๋ยวเพื่อน
ถ้าไม่ใช่เกมยิงหัวนะอัดตัวโน้นหนึ่งเหรอ
วางวางเป้าไม่ค่อยแม่นไหวเฮีย ไม่ใช่วางเป้าไม่แม่นกระสุนมันไม่ค่อยออกเลยเฮียต่อไปไป ตัวดามาดีแม่งไล่ยิงกูเมื่อกี้นะ
เหี้ยสามตัวมั้ง
กอดแทบหลุด
First blood.
นี่เลยกำลังเลี้ยว
เขาเจ็บเขาเจ็บแล้วไอ้เหี้ย
ตัวตึงลุงตัวตึงลุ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 งตัวตึงลุงตัวตึง ตัวตึงตัวตึง
ไอ้
เฮ้ยสังหารได้ไงกูขึ้นหัวนะเว้ยเมื่อกี้นะ
เฮ้ยตัวตัวนี้ตัวนี้
ยิงหัวนะเว้ยเมื่อกี้นะ
ตัวตัวทองตัวทอง
เฮ้ยข้างๆกูเต็มเลย ตรงไหนวะฟาร์ม
โอ้โหเปิดวัวว่ะ
โอ้โหเหี้ยทำไม
ดูดีเตอร์ดีกว่าวะ
Triple kill.
โอ้โห
เฮ้ยกูสังหารได้ไงฟาร์มมันขึ้นหัวแดงแป๊ดเลยเมื่อกี้นะ
งา แม่เพื่อนเก็บสามอะ
อาจจะแบบไม่เหลืองแอบซ่อนอยู่ข้างใน
เหี้ยมัน เหี้ยงงเลย
เรื่องควันเออ
ไอเรา
ไอ้วอลวางเต็มไปหมดเลยเห็นปะ
เกือบตายเหี้ยเกือบตายกระสุนผ่านหัวนก
นี่ไง
เฮ้ยกูเดินตรงเกินไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูเดินตรงเกิน
First blood.
ลงไป
ตายหลังเพื่อน ไอ้กายเจอตัวตึง
ไม่ต้องงูสองตัว
ไอ้กายเจอตัวตึงหมวกแทบหลุดแล้ว
ตัวตัวนึง
เฮ้ยฟาร์มกูนี่ฟาร์มกูแบบโคตรโคตรก๊อตกลางโคโน่ไว้ให้เขาอยู่ด้วยเป็นไง
ไงล่ะวิ่งหนี
ล่ะ
เฮ้ยไม่ตายว่ะ กูต้องตัวกาย
เห็นแล้ว
ฟาร์มเขาจะน็อกพวกมึงแล้ว
ใช่ขอโทษ
สี่เอาสี่
เห็นปืนผิดวะ
ไอ้ฟาร์มยืนเล็งรอเลย
ยืนเล็งรอแล้วกูอะ
กูเห็นเมื่อกี้
ของถนัดเลย
อะไรวะเนี่ย
Double kill.
ไม่เหมือนเพื่อนที่เลย
Triple kill.
แต่เขาปั๊ม
ขอโทษขอโทษ
ยาอยู่ความยาอยู่กูไม่ได้ยิงนะ
ขอโทษขอโทษปืนมันลั่นว่ะ
เออ
กูไม่ได้ยิงนะ
ก็ ใช่ก็ผิดพลาด
กูไม่ได้ยิงนะกูตายแล้ว
ปืนลั่นนี้
ไม่ได้ยิงนะ
จริงๆปืนลั่น
ไม่ได้ยิงนะกูไม่ได้ถือปืนนะเมื่อกี้นะถือว่าไม่รู้นะจำไม่ได้
เดี๋ยวพลาดอีกแล้ว
ว่าเพื่อนในการ
ปืนลั่น
มึงดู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 นี่มึงดูมึงดู
ฆ่าดิเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมึงดูเขาวน
ปั๊มยาเลยยิง
พี่คนนั้นอัดปั๊มยาน่ะยิงอัดเตอร์เน็ตทำไม
ธรรมดาที่ไหน